สวัสดีครับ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 อาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ลาน
เว้นระยะห่างหน่อยนะวันนี้
ปรากฏว่าเฒ่าดำ
เท่าดำเท่าดำ
เฒ่า ผู้จัดการใหญ่เราวันนี้สุขภาพไม่ดี
ไม่ค่อยดีประเด็นที่จะมาคุยกันวันนี้นะอาจารย์มันฮอตฮิตเหลือเกินนะต่างชาติถือครองที่ดินเนี่ย
ครับ ครับ คือประเทศเนี่ยมันต้องการ
การฟื้นฟู
จากต่างประเทศการฟื้นฟูอะไรเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเลขที่เขาบอกว่าเนี่ยนะเงินทุนไหลออกมันเยอะมากตอนหลังเนี่ยนะครับ
เศรษฐกิจ
พอยิ่งอัตราดอกเบี้ยตลาดโลกสูงขึ้นโดยเฉพาะที่อเมริกาสูงขึ้นเนี่ยเงินมันยิ่งไหลออกมากนะครับอันนี้อันนึงก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกต้นปีเนี่ยนะเขาบอกไปดูว่าเศรษฐีไทยเนี่ยนะครับเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศเยอะ
ต่างประเทศ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นมันเรื่องใหญ่เนี่ยมันต้องกลับมานั่งดูเนี่ยแบบที่ว่านี่แหละว่าเฮ้ยเรายังเป็นแมกเนตหรือเนื้อหอมหรือเปล่า
นี่ไงวันนี้เราคงจะพูดเองไม่ได้นะ
เอาไม่ได้เพราะว่า
เลย
มันเป็นเรื่องของข้อมูลนะครับและเป็นข้อเท็จจริงทางเศรษฐกิจคุณสำราญได้ไปค้นบทวิเคราะห์ของนักวิชาการของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ศึกษาข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมีโอกาสได้ไปสำรวจสัมภาษณ์นักผู้ประกอบการต่างๆเขียนวิเคราะห์สรุปเราก็จะไล่ไปนะครับเขาเห็นว่าการลงทุนของไทยในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันอยู่ในระดับต่ำโดยสัดส่วนต่อ
ใช่
GDP เนี่ยนะครับต่ำกว่าหลายประเทศในภูมิภาคและถ้ายังปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับมันจะเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคต
กับ
อันที่สองนี่เขาบอกว่าถ้าจะพลิกฟื้นการลงทุนเนี่ยนะครับจะต้องทำให้ประเทศไทยมีความคุ้มค่าที่จะลงทุนกล่าวคือมีผลตอบแทนที่สูงขึ้นและมีความเสี่ยงต่ำลงจะเห็นได้เลยว่าเป็นยังไง
นะครับ เนี่ยเราเลี่ยมาถึงระดับล่างเลยอ่ะ
ของไทยสีแดงๆเนี่ยนะครับเราอยู่ในระดับที่ต่ำเรามาดูนะครับอันแรกนี่เขาบอกว่า10
ครับ
ปีที่ผ่านมาอัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ธุรกิจในเซ็ตเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแนวโน้มลดลงและอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตตัวเส้นดำเนี่ยประเนี่ยนี่คือค่าเฉลี่ย
ใช่
แต่ของเราเนี่ยนะตั้งแต่ปี 2013 โดยประมาณเนี่ย
ครับ
ลงมาตลอดนะครับจนถึงปี 2020 ตัวเลขเนี่ยนะครับอยู่ที่ 4.3% อันนี้คือเป็นความเสี่ยง
ความเสี่ยง
ความ uncertainty คือความไม่แน่นอนนะครับเขาดูประเทศไทยเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงมาก
ใช่ 245
อาเซียนเนี่ยนะครับนี่ค่าเฉลี่ยของอาเซียน 173
173ที่นี่เนื้อในของมันเนี่ยมันคืออะไร นะครับนะฮะลองมาดูกัน
ครับ ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยผมชอบมากโดยเฉพาะตราชั่ง
รายได้นะผลประกอบการลบกับต้นทุนเนี่ยมันคือผลตอบแทน
ใช่
ทีนี้เขาเอาผลตอบแทนเนี่ยมาชั่งกับความเสี่ยง
ใช่
นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าผลตอบแทนมันน้อยกว่าความเสี่ยงหรือในระดับที่มันไม่คุ้มโดยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ไม่มาบ้านเราชัดเลย
นี่เริ่มเข้ามิติของรายได้แล้วนะ
รายได้
การประเมินรายได้เนี่ยพบว่าแรงจูงใจให้เกิดการลงทุน
ครับ
ลดลงจากกำลังซื้ออ่อนแอ
อ่อนแอเพราะฉะนั้นถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า
นี่ก็เทียบเคียงกับ GDP นะ
เทียบ เราจะเห็นเลยว่าประเทศไทยอยู่
นี่
สูง
ครับ
สังคมสูงอายุนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับอัตราการใช้จ่ายเมื่อเทียบ
ครับ ใช่
GDP นี่เราต่ำมากครับนะ
นะครับแล้วยิ่งฝั่งโน้นชัดเจนเลยนะ
90% ของ
90%
GDP เงินใช้จ่ายมันก็เหลือน้อย
ก็นี่ก็ถึงบอกว่ากำลังซื้ออ่อนแอไง
ถูก
นะฮะเช่นเดียวกับหน้านี้นะฮะคือความเหลื่อมล้ำด้านรายได้และรูรั่วจากการส่งเงินกลับประเทศของแรงงานต่างชาติเป็นอีกปัจจัยทำให้กำลังซื้อในประเทศอ่อนแอ
ใช่เขาบอกว่ามหาเศรษฐี 50 ครอบครัวแรกของไทยตามการจัดอันดับของนิตยสาร
นะฮะ
Forbes ในปี 2019 มีสินทรัพย์รวมกัน 5 ล้านล้านบาทเทียบเท่าทรัพย์สินของ 12 ล้านครัวเรือนล่างสุดในไทยรวมกันคิดเป็นประชากรเกือบครึ่งประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันรุนแรงมาก
เฉพาะแรงงานพม่านะแรงงานต่างชาตินะ ปีหนึ่งเนี่ยเงินส่งกลับประเทศ 300,000 ล้าน
3 แสนล้านใช่
เงินเหล่านี้มันลดการบริโภคอย่างที่อาจารย์ว่าภายในประเทศไปเท่าไหร่ไอ้นี่มันทำให้เกิดกำลังซื้ออ่อนแอ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูก
ต่อไปไทยมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมน้อยกว่าต่างประเทศทำให้ไทยไม่สามารถช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดสินค้าใหม่ๆ
ครับ ครับ
ซึ่งกระทบต่อรายได้
ของภาคธุรกิจ
ของภาคธุรกิจ
เขาก็ดูว่าไทยมีทรัพย์สินทางปัญญาน้อยกว่าต่างประเทศการที่เรามีทรัพย์สินทางปัญญาน้อยกว่ามันก็สะท้อนว่าเราก็นวัตกรรมนี่น้อยกว่า
จำนวนในสิทธิบัตรแค่ 1,800 เองอย่างจีนเนี่ยนะเขาเนี่ยตั้ง 1 ล้าน3
จีน ครับ เป็นล้านอ่ะ ครับอันนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเม็ดเงินลงทุนในเรื่องของการทำ research นะครับ R&D เนี่ยมันต่ำครับผมฮะ
อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะครับว่าไอ้สิทธิบัตรมันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องการวิจัย
ของเราเนี่ย 0.6% ของ GDP เราถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะเทียบเกาหลีใต้เนี่ยโหกระฉูดเลยเทียบกับมาเลยังต่ำ
มาเลดูดิครึ่งต่อครึ่งเลยอะนะฮะมาดูมิติต่อไปนะครับข้อจำกัดด้านเข้าถึงลูกค้าในต่างประเทศความครอบคลุมถึง
ใช่ ครับมิติ
FTA และการประยุกต์ใช้นะครับเรื่องของไอ้ตัว
ครับ
e-commerce
นี่ความหมายหมายความไงคือ FTA เนี่ยมันเป็นการเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่อยู่ในที่เป็นภาคีกันเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเราสามารถเจรจาได้แค่พื้นที่เนี่ยในการเจรจาประเทศต่างๆเล็กมากเทียบกับเวียดนามครึ่งหนึ่งของเวียดนามความหมายคือว่าแสดงว่าตลาดส่งออกของคุณเนี่ยเล็กกว่าเวียดนามเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็เนี่ยเป็นอำนาจการต่อรองของผู้ลงทุนถามว่าผู้ลงทุนมาเขาไม่ได้แค่
อืม อืมอืม
ส่งเสริมการลงทุน VI อย่างเดียวนะภาษีอย่างเดียวนะเขามองถึง
อืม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 
FTA ด้วย
ถูกต้อง
เรื่องของกระแส Green
ครับ
Economy ในข้อนี้เนี่ยเราน่าจะได้คะแนนที่พอสมควรอยู่ต่อไปนี้ก็จะเข้ามิติเรื่องของ
ต้นทุนแล้วนะ
ต้นทุนละมิติที่หนึ่งก็คือกฎระเบียบเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานธุรกิจ
อันนี้ข้อมูลของ TDRI เขาพบว่ากฎระเบียบและกฎหมายที่ล้าสมัยเนี่ยนะครับเป็นต้นทุนให้กับภาคเอกชนเนี่ยคิดเป็นเงินถึง 133,816 ล้านบาทต่อปี
0.8
ของ GDP ในปี 19 นี่
ของ GDP นี่สมมุติไปขออนุญาตอันหนึ่งคุณต้องไปเดิน7หน่วยงานเนี่ยกว่าจะได้1ใบอนุญาตอ่ะ
14 หน่วยงาน
เพราะ
<laughs> ผมนี่โดนมาแล้ว
ซึ่งต้นทุนเหล่านี้เนี่ยมันจะแฝงอะไร
ใต้โต๊ะ
คอร์รัปชันไง
นี่ไงใต้โต๊ะไง
เกินมาตรฐานเลยนะ
ใช่
ทีนี้มาถึงมิติที่5มิติเรื่องของแรงงานไทยขาดแคลนแรงงานทั้งในเชิงปริมาณ
และคุณ
และคุณภาพเราลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะ
ต่อเนื่อง
เผลอๆจะถาวรนะถ้าตัวอย่างเงี้ยนะถ้าไม่ปรับ
ใช่ใช่ใช่
อะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่และที่มันร้ายกาจเข้ามาอีกก็คือว่าทักษะคือมีน้อยแล้วทักษะต่ำอีก
ตัวเลขของเราดูที่อยู่อันดับที่86อ่ะ
นี่มันสะท้อนกลับไปที่ระบบการศึกษานะค่าจ้างขั้นต่ำเป็นไงของเราเนี่ยใช้ได้แต่พอมาพูดในเนื้อของมันเนี่ยถามว่าแล้วไอ้ค่าจ้างที่มันแรงงานที่มันสูงขึ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับความสามารถในการผลิตเนี่ยหรือผลิตภาพเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ ก็นี่ไงสมมติว่าผมเป็นนักลงทุนเนี่ยผมเห็นกราฟตัวนี้ผมตกใจเลยนะตกใจตรงไหน
นะครับ ครับ นะฮะ
นะว่าปี 2017 เนี่ยเอาพุตเนี่ยนะครับผลิตภาพแรงงานมัน
อ่า
4.7 นะขณะที่ค่าจ้าง
อ่า
37 แต่ย้อนไปดูไม่กี่ปี
พอปี18ยิ่งทรุดหนักเลย
โอ้โห
พอ 19 ก็
ของ 1 ชิ้นแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับค่าจ้างแรงงานมันสูงกว่ากับ
ใช่
ผลิตภาพของ
ใช่ใช่
แล้วใครจะมาลงทุน
นี่ไงนี่ไง
นะฮะมิติที่
เนี่ย
6 ต้นทุนการเงินนะของธุรกิจไทยยังอยู่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน
คือของเราเนี่ยบางทีเราดูเฉพาะว่าอัตราดอกเบี้ย
ใช่
แต่จริงๆแล้วในการจะได้มาเงินทุนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะว่าไอ้ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยที่จะเข้าถึงสินเชื่อหรือตราสารหนี้เนี่ยมันสูงเพราะฉะนั้นทำให้ต้นทุนของเงินในการลงทุนเนี่ยมันเลยสูง
ใช่ ครับ ใช่ใช่เนี่ยฮะอยู่อันดับเนี่ยค่อนข้างจะสูงมาถึงมิติเรื่องของการขนส่ง
ครับ ครับ ปรากฏว่า ทางรางเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยเราใช้11ล้านตันเทียบสัดส่วนคือ 1% เอง
ใช่
แล้วเราใช้ถนนเยอะนะครับใช้น้ำนะครับอันเนี้ยทีนี้ต้นทุนเนี่ยเห็นชัดเลยว่าต่อตันเนี่ยนะครับทางรางนี่บาทต่อตันมันแค่ 1,590 บาท
อ่าฮะ
นะครับทางถนนนี่ 2,500 นะครับทางน้ำก็เกือบ
อ่าฮะ
2,000
ใช่ครับนะฮะมิติ8เรื่องของภาษีนะฮะ
นะครับ คือเรื่องอัตราภาษีของบ้านเราเนี่ยเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยก็โอเคไม่ต่างกันมากแต่เนื่องจากว่าตัวภาษีเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นแรงจูงใจมากพอที่เกี่ยวกับการลงทุนโดยเฉพาะเรื่องไฮเทคนะครับ
ครับ กับไม่ต่างกันนะฮะ ยุคใหม่ อุตสาหกรรมยุคใหม่เขาไม่ได้สนใจ
ใช่ ในยุคก่อนเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยช่วงแผนพัฒนาฉบับที่3อะไรเงี้ยนะครับเราค่อนข้างจะใช้ตัวภาษีเนี่ยเป็น
ใช่
incentive หรือดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศมา
ใช่กลไกในการจ่ายภาษีเนี่ยของเรามันซับซ้อน
ซ้ำซ้อน ซ้ำซ้อน ซ้ำซ้อน
มากๆนะครับ
จำนวนครั้งที่ต้องจ่ายเนี่ยมากกว่าคนอื่นครับครับ
มากกว่ามาถึงมิติในเรื่องของการประเมินปัจจัยเสี่ยง
พบว่าเลยนะพบว่าไทยมีความเสี่ยงและความไม่แน่นอนสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเรื่องหลักๆก็คงเป็นเรื่องการเมืองความไม่แน่นอนเนี่ยของระดับโลกกับของระดับ OECD และในอาเซียนเนี่ยปรากฏว่าของเราเนี่ยนะครับมันกราฟมันเด้งสูงกว่าตลอดนะครับที่เป็นสีดำๆเนี่ยนะครับแล้วไอ้ที่มันเด้งกว่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเหตุเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยที่นักลงทุนไม่ชอบเลยเขาไม่รู้จะทำไง
ใช่ มันควบคุมไม่ได้นี่คือความเสี่ยง
เขา อันนี้ก็แน่นอนผลของไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยมันก็จะทำให้ GDP เนี่ย
เนี่ย
ไม่
ความไม่แน่นอนของ GDP
มันก็ลงมาแล้วก็การลงทุนก็ตกการส่งออกก็ตก
ใช่ เนี่ยคือทั้งหมดทั้งเพที่ซึ่งต้องให้เครดิตทางคณะ นักวิชาการที่เขียนเรื่องนี้มาเขาคอมเมนต์สุดท้ายในข้อที่4ว่าผู้จัดทำ
นี่นะครับ ฮะ อืม
จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทความนี้จะจุดประกายให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงปัญหาและก่อให้เกิดความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับการลงทุนของไทยในระยะยาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ระยะยาวสวัสดีครับ